คนเก่าที่เคยดังหายหน้าไปหมด เปิด8พระนางเอกหน้าใหม่ช่อง7ถูกปั้นเทียบรุ่นพี่เบียดเต็มช่องเกือบหายหน้างานแสดงหากพูดถึงนักแสดงที่มีความสวยความหล่อและฝีมือการแสดงที่ดีเยี่ยมไม่เป็นรองใครแล้วก็ต้องยกให้นักแสดงช่อง 7 HD เขาละค่ะแม้ว่าในช่วงหลังๆนี้นักแสดงชื่อดังจะค่อยๆทยอยออกไปเป็นนักแสดงอิสระกันไปเกือบหมดแล้วแต่ทางช่องก็ไม่รู้สึกหวั่นไหวยังคงเตรียมปลุกปั้นและผลักดันนักแสดงหน้าใหม่ให้มีผลงานการแสดงอยู่เรื่อยๆจนทำให้นักแสดงเจนใหม่หลายคนได้รับบทนำเป็นพระเอกนางเอกจนกลายเป็นดาวรุ่งพระนางช่อง7ที่น่าจับตามองกันค่ะแต่จะมีใครบ้างนั้นตามไปดูกันเลยดีกว่า 1. ยูโร-ยศวรรธน์มีผลงานละครอย่างต่อเนื่องทุกปีจนกลายเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นกับบทบาทสามีชั่วคืนคู่กับพระนางพิงพลอย 2. ปูเป้-เกศรินทร์น้อยพึ่งก็ได้แสดงเป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกในละครเรื่องคุณหนูเรือนเล็กคู่กับธันวาสุริยจักรกับพระเอกรุ่นพี่ส่วนผลงานบ่วงวิมาลาละครภาคต่อของโซเวรีประกบคู่กับมิกทองระยะนั่นเองค่ะ 3. บิว-ณัฐพล ไรยวงค์เสาห้าละครบูฟอร์มยักษ์ที่จะพลิก character ครั้งสำคัญในบทเมคาให้ทุกคนได้รอชมกันอีกไม่นานเกินรอและละครเรื่องคุ้งเสน่หาละครก่อนข่าวในบทพระเอกเต็มตัวครั้งแรกที่ประกบคู่กับนางเอกชิงชิง คริษฐานั่นเองค่ะ 4. สกาย-มาเรีย เฮิร์ชเลอร์ขึ้นแทนเป็นนางเอกละครหลังข่าวเต็มตัวในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่ที่ทำหน้าที่เป็นป๋าดันอย่างบิ๊กเอ็มกิตริศอีกด้วยค่ะ 5. มุกดา นรินทร์รักษ์ถูกมองเป็นนางเอกลูกรักของช่องละครเต็มตลอดทั้งปีมีแฟนคลับกันทั่วหน้าเคมีอยู่กับใครก็เข้าไปหมด 6. พระพาย รมิดานางเอกหน้าใหม่จะได้ประกบคู่กับพระเอกเบอร์ต้นของประเทศอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ในละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง 7. ชิงชิง คริษฐาเป็นที่รู้จักจากการแสดงในละครพื้นบ้านเรื่องแก้วหน้าม้าสี่ยอดกุมารและเทพสามฤดูหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานละครให้ติดตามอย่างต่อเนื่องอาทิอกธรณีนายหอยทมิฬนักสู้สถานฟ้าและเจ้าสาวช่างยนต์และอื่นๆและนอกจากนั้นยังมีนางเอกหน้าใหม่คนอื่นๆมากมายที่ยังไม่ได้พูดถึงจนเกิดกระแสดราม่าพระเอกนางเอกหน้าเก่าหายไปหมดเลยมาฟังความคิดเห็นกันอาทิเช่นช่อง7เพิ่มดันนางเอกหลังข่าวรุ่นใหม่มาเยอะเบียดกันไปไหมกองเต็มไปหมดทั้งที่มีฝีมือก็ยังไม่เห็นไม่ได้สะสมชั่วโมงการแสดงบทรองๆหรือนางเอกเย็นเท่าไหร่เลยให้คนได้คุ้นหน้าคุ้นตากลัวจะดันเยอะแล้วช่องไม่มีการบริหารจัดการที่ดีที่เหมาะสมกับแต่ละคนหรือช่อง7ไม่มีมาตรฐานการปั้นนางเอกเหมือนสมัยก่อนแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ช่องไม่ค่อยมีแนวทางการดันนางเอกที่ชัดเจนเท่าไหร่ดูแปลกๆไป อย่างตอนนี้มุกดาปูเป้พิงพลอยพระพาย แพรวยังไม่โดดเด่นเป็นที่รู้จักของคนดูเท่าไหร่เลย บทบาทก็ยังเล่นได้ไม่เยอะ ยังต้องช่วยดันอีกยาวเลย แต่ก็เพิ่มนางเอกหลังข่าวรุ่นใหม่มาอีกหลายคน กลัวว่าจะไม่ปังกัน แล้วก็เงียบๆกันไปทุกคน อยากให้ช่องมีแนวทางมาตรฐานดัน ปั้นนางเอกได้ดีเหมือนสมัยก่อน ดันแบบเน้นปริมาณ ดันแบบนี้ยังหาคนดังยากพออีกคนกำลังจะดังก็ไปดันอีกคน วนเป็นวงกลม ความดังถ้าไม่ถอยหลังก็ยืนที่เดิม เป็นการดันที่สเปะสปะมาก เหมือนใครมาก็จับยัดยัดหลังข่าวหมด งงมาก ดันขึ้นมากระจุกกันอยู่ที่เดียวแล้วดันขึ้นมา แล้วถ้าเอาลงไปเล่นละครก่อนข่าว เดี๋ยวก็มีดราม่าจากติ่งอีกว่าขึ้นหลังข่าว